สวนทุเรียน ติดถนนลาดยางสายหลักเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับรูปแปลงสวย ทุเรียนต้นเสมอเต็มแปลงพร้อมบ้านนะครับ นี่ครับบ้านนะครับ เข้าอยู่ได้เลยนะครับ หรือจะรีโนเวทก็แล้วแต่จะสะดวกครับ ทุเรียนสวยแน่นอนครับ หายห่วง นะครับ ใกล้ชุมชน เมืองนะครับ ใกล้ถนนเลี่ยงเมืองแกลง บ้านบึงแกลงนะครับ พิกัดตำบลทางเกวียนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ 12 ไร่ 2 งาน 47 ตารางวาโฉนดนส4จครับท่านผู้ชมครับ ปกติก็ขายแพงกว่านี้นะครับ ตอนนี้ราคาพิเศษเหลือไร่ละ 1 ล้านบาทครับ ทุเรียนหมอนทองอายุ 7 ปีนะครับ ให้ผลผลิตแล้วนะครับ มีมังคุด 32 ต้น ลองกอง 39 ต้น มีเงาะอีก 7 ขนุนอีก 3 นะครับ มีบ่อ มีสระ 2 บ่อ มีน้ำตลอด บ้านพัก 1 หลัง มีบ้านคนสวนอีก 1 หลังนะครับ แต่แอดมินยังไม่เห็นรูปนะครับ มีไฟฟ้า 3 เฟส ห่างจาก บ้านบึงแกลง 1.5 กิโลเมตร ห่างจากถนนเลี่ยงเมือง 1.2 กิโลเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเข้าเมืองใกล้นิดเดียวครับ ฝากไว้ด้วยครับ ใกล้ตลาดใกล้ทะเลนะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ สวัสดีครับผม